สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์อิมใน AJM Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนการเขียนโปรแกรมภาษา Python นะครับ โดยเป็นคำสั่งแรกที่เราจะใช้ในการเขียนก็คือคำสั่งแสดงผลข้อมูลออกทางหน้าจอนะครับ ซึ่งจะมีคำสั่งในรูปแบบใดบ้าง ไปติดตามชมครับผม คำสั่งที่จะใช้ในการแสดงผลในภาษา Python นะครับ รูปแบบคำสั่ง ชื่อว่า print นะครับ print นะครับตัวนี้ นะครับ ทีนี้การแสดงผล คำสั่งในภาษา Python เนี่ยมันมีอยู่ 3 รูปแบบนะครับ รูปแบบแรกที่เราจะใช้ในการแสดงผลคำสั่งออกทางหน้าจอนะครับ ก็คือเป็นการแสดงข้อความทั่วๆไปนะครับ รูปแบบคำสั่ง ก็จะเป็นดังนี้นะครับ ก็คือ print ตามด้วยข้อความ นะครับ ซึ่งข้อความนี้จะเป็นข้อความอะไรก็ได้ที่เราต้องการให้มันแสดงออกทางหน้าจอนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมต้องการแสดงชื่อของผมออกทางหน้าจอนะครับ ก็จะพิมพ์ว่า print ตามด้วยวงเล็บ ตามด้วยเครื่องหมายฟันหนู และตัวสีแดงนี่คือข้อความนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลต้องการเขียนข้อความอะไรออกทางหน้าจอนะครับ ส่วนที่เป็นสีขาวก็คือเป็นรูปแบบคำสั่งที่มันตายตัว เราจะต้องใช้รูปแบบนี้ในการแสดงผลข้อความออกทางหน้าจอนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของการเขียนโปรแกรม คำสั่งตัวนี้ลงไปใน Editor ของ Python นะครับ การเขียนโปรแกรมครั้งนี้ผมจะใช้ Editor ของ Python แบบออนไลน์นะครับ เราเข้าไปใน Google และพิมพ์คำว่า Python นะครับ python นะครับ แล้วก็ Editor ออนไลน์นะครับ ซึ่งของผมจะใช้จริงๆมันมีเยอะนะครับ มันมีหลายเว็บมากเลยที่จะพูดถึงไอ Editor ของ Python นะครับ แบบออนไลน์ตัวนี้นะครับ แต่ว่า ผมจะ ยกตัวอย่างใช้ตัวนี้แล้วกันนะครับ ก็คือ เว็บไซต์ programize นะครับ .com ตัวนี้นะครับ ทีนี้ในเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ พอเปิดเข้ามามันก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือจะเป็น หน้าจอ 2 ส่วน ก็คือส่วนแรกก็คือส่วนซ้ายมือจะเป็นส่วนของการใช้ในการเขียนโปรแกรมนะครับ ส่วนของทางขวามือตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของ ส่วนของการแสดงผลนะครับคำสั่งของโปรแกรมตัวนี้นะครับ ทีนี้เราลองมาเขียนคำสั่งที่ใช้ในการแสดงผลข้อมูลที่เป็นข้อความนะครับออกทางหน้าจอ เราพิมพ์ ข้อความว่าprint นะครับ พิมพ์คำสั่งว่า print นะครับ แล้วก็ตามด้วย ข้อความอย่างเช่นชื่อผมนะครับ imron นะครับ หลังจากที่เราพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะกดปุ่ม run ตรงนี้ นะครับ ทางขวามือก็จะเป็นส่วนของการ แสดงข้อความออกมาทางหน้าจอนะครับ ว่าถ้าเราพิมพ์คำสั่งแบบนี้ ผลลัพธ์ข้อความก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ สมมุติ ผมเพิ่มข้อความนะครับ ข้อความเราจะเขียนยาวแค่ไหนก็ได้นะครับ Hello Imran นะครับ เราก็จะกด run ตรงนี้ มันก็จะออกข้อความว่า hello Imran แบบนี้นะครับ โอเค นี่คือคำสั่งการแสดงผลในแบบแรกนะครับ ต่อไปในแบบที่2นะครับ ก็คือจะเป็นการแสดงค่าของตัวแปรนะครับ รูปแบบคำสั่งนะครับ จะเป็นคำสั่ง print เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีตัวแปรที่อยู่ในวงเล็บตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวแปรตัวนี้สังเกตได้ว่าการแสดงผลค่าของตัวแปรเนี่ยจะไม่มีเครื่องหมายฟันหนู นะครับ มาคร่อมไว้นะครับ ทีนี้ตัวแปรก็คือ ทุกๆโปรแกรมนะครับ ที่เราเขียนโปรแกรมเนี่ยจำเป็นจะต้องมีตัวแปร ที่ใช้ในการเก็บค่าต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นในการจะแสดงผลค่าของตัวแปรนะครับ ที่เก็บไว้เนี่ยออกมาทางหน้าจอเราก็จะใช้รูปแบบในรูปแบบนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมกำหนดตัวแปรชื่อว่า age นะครับ ก็คืออายุเท่ากับ 12 นะครับ ถ้าเราต้องแสดงค่าของตัวแปร age ออกทางหน้าจอนะครับ เราก็จะพิมพ์ว่า print ตามด้วยตัวแปรที่ชื่อว่า age นะครับ age ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวแปรที่เราเขียนตัวนี้นะครับ จะต้องตรงกับตัวแปรที่เรานิยามขึ้นมา หรือกำหนดขึ้นมาข้างบนนี้นะครับ ถ้าเป็น กำหนดตัวแรกเป็น a ใหญ่ พอเวลาเรามา print ก็จะเป็น a ใหญ่ ถ้าเรากำหนดตัวแรกเป็น a เล็ก เวลาเรามา print ก็ต้องเป็น a เล็กด้วยนะครับ ซึ่งมันจะต้องตรงกัน ถ้ามันไม่ตรงกันมันจะเกิด error นะครับ ทีนี้เรามา ทดสอบในการเขียนโปรแกรมใน editor ของ Python ดูนะครับ ในการเขียน คำสั่งที่2นะครับ ก็คือคำสั่งที่ใช้ในการแสดงค่าของตัวแปรนะครับ เริ่มต้นผมจะกำหนดตัวแปรขึ้นมาก่อน อย่างเช่นตามตัวอย่างเมื่อกี้เลยนะครับ age เท่ากับ 35 นะครับ สมมติว่า age เท่ากับ 35 นะครับ ผมเขียน age ในกรณีนี้ก็คือ a ตัวเล็กนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรา print ออกทางหน้าจอก็จะ print แล้วก็ตามด้วย age ที่เป็น a ตัวเล็กนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ ซึ่งพอกดรันปุ๊บผลลัพธ์ก็จะออกมาเพียงตัวเลขอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ จะไม่ออกข้อความว่า age หรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็คือเป็นการ print ค่าของตัวแปรนะครับ ซึ่งค่าของตัวแปรตัวนี้ที่ถูกเก็บไว้ใน age เนี่ยก็คือ 35 นั่นเองนะครับ เราลองทดสอบดูนะครับ ถ้าสมมติว่า age ตัวนี้เราพิมพ์ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ และทีนี้กด run สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันบอกว่าเนี่ย name is not defined ก็คือไอ้ age เนี่ยนะครับไอ้ตัวเลขที่เราพิมพ์ตัวเนี้ยนะครับ ไม่ได้ถูกนิยามขึ้นมา หรือไม่ได้ถูกกำหนดค่าขึ้นมานะครับ หรือไม่มีอยู่ในตัวโปรแกรมนะครับ ก็คือมันไม่รู้จักนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือ เราจะต้องพิมพ์ตัวแปรให้มันตรงกันนะครับ ในการนิยามหรือในการกำหนดค่าและการแสดงผลเนี่ยจะต้องเป็น ขนาดของตัวอักษรเนี่ยอย่างเช่นถ้าใช้พิมพ์ใหญ่ก็ต้องพิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะครับพิมพ์เล็กก็ต้องพิมพ์เล็กเหมือนกันนะครับ กด run นะครับ อันนี้คือลักษณะของการแสดง ค่าของตัวแปรนะครับออกทางหน้าจอ การแสดงผลในแบบที่3นะครับก็คือการแสดงผลโดยเอาข้อความแสดงร่วมกับค่าของตัวแปรนะครับทีนี้วิธีการ เขียนคำสั่งนะครับเรามาดูว่าเขียนยังไงรูปแบบของคำสั่งนะครับในการแสดงผลร่วมกับ ตัวแปรนะครับข้อความร่วมกับตัวแปรเราจะสามารถเขียนคำสั่งได้ดังนี้นะครับก็คือ print ตามด้วยเครื่องหมายวงเล็บ นะครับส่วนที่เป็นข้อความเราจะคร่อมด้วยเครื่องหมายฟันหนูนะครับและ ระหว่างข้อความกับตัวแปรเราจะคั่นด้วยเครื่องหมายลูกน้ำตรงนี้นะครับลูกน้ำหรือว่าคอมมานะครับ แต่ว่าส่วนที่เป็นตัวแปรเราจะไม่มีเครื่องหมายฟันหนูคร่อมไว้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมกำหนดตัวแปรชื่อว่า age นะครับเท่ากับ 12 และผมต้องการพิมพ์ ตัวเลขนี้ออกมารวมกับข้อความนะครับแทนที่เราจะพิมพ์ตัวเลขเฉยๆเหมือนกับตัวอย่างข้อเมื่อกี้นะครับเราก็จะพิมพ์ร่วมกับข้อความก็คือ print นะครับ บอกว่าไอ้12เนี่ยคืออายุของผมนะครับก็พิมพ์ข้อความว่าผมอายุ นะครับสังเกตว่าข้อความว่าผมอายุเนี่ยจะมีเครื่องหมายฟันหนูคร่อมไว้นะครับ และ age ที่เป็นตัวแปรเนี่ยจะไม่มีเครื่องหมายฟันหนูนะครับ แต่ว่าคำว่าปีซึ่งเป็นข้อความก็จะมีเครื่องหมายฟันหนูคร่อมไว้ นะครับและสิ่งสำคัญก็คือการแสดงข้อความร่วมกับ ค่าของตัวแปรนะครับจะต้องมีชื่อตัวแปรและระหว่างชื่อตัวแปรกับข้อความจะต้องมีเครื่องหมายตัวคอมมานะครับหรือลูกน้ำตัวเนี้ย คั่นไว้นะครับสังเกตว่า ข้อความนี้มีทั้งหน้าและหลังและ ระหว่างตัวแปรกับข้อความจะต้องมีเครื่องหมาย ลูกน้ำคั่นไว้นะครับถึงจะสามารถทำงานได้นะครับทีนี้เรามาเขียนลงใน editor ของ Python ดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไร สมมติว่าผมกำหนด ว่า age นะครับเท่ากับ 35 นะครับ และพิมพ์ข้อความเข้าไปนะครับว่า print พิมพ์ว่า ผมอายุ พอเราพิมพ์ข้อความเรียบร้อยแล้วนะครับสังเกตตรงข้อความผมใส่เครื่องหมายฟันหนูนะครับและหลังจากเครื่องหมายฟันหนู ของข้อความแรกผมก็จะใส่เครื่องหมาย ลูกน้ำตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า age ซึ่ง age ตัวนี้นะครับในกรณีนี้เนี่ยผมพิมพ์ไว้ตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้ ซึ่งผมก็จะพิมพ์ตัวพิมพ์เล็กข้างล่างนี้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อให้มันตรงกัน แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมาย ลูกน้ำตัวนี้นะครับหรือว่าคอมมานะครับแล้วก็ตามด้วยข้อความที่ต้องการข้างหลังนะครับผมก็พิมพ์ว่าปี รันออกมาให้ดูก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไง เนี่ย นะครับ ก็คือ ในกรณีนี้เนี่ยนะครับมันก็จะ พิมพ์ข้อความออกมาทางหน้าจอให้เลยนะครับ ว่า ผมอายุนะครับ35 ปีนะครับไอ้นี่คือลักษณะของการเขียนก็คือเราสามารถ วางตัวแปรตัวนี้ณตำแหน่งไหนของข้อความก็ได้ หรือข้อความณตำแหน่งไหนของตัวแปรก็ได้นะครับ ในประโยคเนี่ยนะครับ แต่สิ่งสำคัญของการ แสดงผลออกทางหน้าจอที่ใช้ระหว่างข้อความและ ตัวแปรนะครับ จะต้องมีเครื่องหมายคอมมา นะครับ หรือเครื่องหมายลูกน้ำเนี่ยคั่นไว้เสมอนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปเริ่มต้นแบบง่ายๆก่อนนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นการเขียนโปรแกรม นะครับ ซึ่งดูแล้วมันไม่ยากใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราจะเรียน ให้มันซับซ้อนมากขึ้นในคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ